เรื่องนี้มาจากคำถามของเพื่อนบ้านกัมพูชาครับเขาบอกว่าผมสงสัยมานานแล้วว่าทำไมเพื่อนบ้านหลายประเทศเลยเวลาพูดถึงกันในโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะในแถบอาเซียนถึงชอบเรียกไทยว่าพี่ใหญ่มากๆก็ที่จะไม่เห็นสักหน่อยก็มีแต่ชาวสิงคโปร์ชาวมาเลเซียเท่านั้นแหละที่จะไม่ได้เรียกไทยว่าพี่ใหญ่ แต่บรรดาประเทศอื่นๆนี่คือจะมองไทยเป็นพี่ใหญ่ทั้งนั้นเลยเวลาเห็นคอมเมนต์กันในโลกของโซเชียล เพราะมุมมองไหนเพราะมองว่าไทยเศรษฐกิจใหญ่กว่าประเทศตัวเองหรือว่ามีอิทธิพลต่อผู้คนในมุมมองประเทศนั้นๆอย่างไรบ้างซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ทำให้ มีความเห็นของเพื่อนบ้านนะครับโดยเฉพาะส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นทางฝั่งกัมพูชานะครับอย่างในความเห็นหนึ่งครับพูดอย่างน่าสนใจครับเขาบอกว่า เพราะว่าไทยเนี่ยดูเป็นศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจมากที่สุด ยิ่งถ้าเรามองในสายตาของคนที่อยู่ข้างเคียงกันไม่ว่าจะในแถบกัมพูชาลาวเวียดนามเองหรือแม้แต่รอบๆไทยผมไม่รู้นะว่ามาเลเซียเขามองยังไง แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยคือเศรษฐกิจอันดับ2ของอาเซียนนะถ้าจะดูเรื่องของ GDP รองจากอินโดนีเซียอยู่ณตอนนี้ แต่ที่ทำได้โดดเด่นกว่าอินโดนีเซียก็คือไทยดันมีโครงสร้างพื้นฐานที่สามารถทำให้เชื่อมต่อทั้งภูมิภาคได้ ซึ่งฉีกหนีจากอินโดนีเซียไปตรงที่ด้วยความที่เป็นเกาะหลากหลายมันไม่สามารถที่จะไปเชื่อมต่อกันได้อยู่แล้ว แต่ว่าไทยเหมือนเป็นตรงกลางที่ทำให้โครงสร้างพื้นฐานนั้นเชื่อมต่ออย่างเช่นเราเดินทางจากกัมพูชาจะไปที่พม่าคือเป็นอะไรที่ค่อนข้างง่ายมากลองนึกตรงข้ามว่าถ้าเป็นประเทศอื่นๆก็คงจะไม่ได้เชื่อมต่อกันขนาดนั้นคงลัดเลาะลงเขาขึ้นเขาวนไปใช้เวลาเดินทางหลายวันแต่นี่เราสามารถจะเดินทางจากกัมพูชาจะอ้อมไปที่ลาวซึ่งไปที่เวียงจันทร์ก็สะดวกด้วยถ้าเดินทางทางฝั่งไทย แทนที่จะเดินทางจากกัมพูชาไปที่ลาวโดยตรงเลยซึ่งก็อาจจะล่าช้ามากกว่าด้วยซ้ำ หรืออย่างคนเวียดนามจะไปสำรวจที่มาเลเซียเดินทางไปมาเลเซียก็เดินทางมาที่กัมพูชาจากนั้นเชื่อมต่อไปด้วยไทยลงไปทางตอนใต้ยาวไปยาวไปจนถึงมาเลเซียนี่แหละคือตัวอย่างของการเดินทางเชื่อมต่อได้อย่างแท้จริง ผมคิดว่าบริบทตรงนี้เนี่ยทำให้ไทยดูเป็นพี่ใหญ่ในหลายๆด้านได้เลยแค่เรื่องของการเดินทางที่สะดวกมันส่งผลต่อการขนส่งที่ดูเป็นเหมือนศูนย์กลางทางบกได้อย่างแท้จริงมากกว่าทุกๆประเทศในแถบนี้เลย ซึ่งก็มีความเห็นเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของศูนย์กลางการเดินทางอย่างเดียว สินค้าจากพม่าลาวเข้าผ่านไทยทั้งนั้น ไหนจะคนกัมพูชาบ้านเราจำนวนมากที่เข้าไปทำงานในไทยทั้งถูกแล้วก็ไม่ถูก ท่าเรือ airport ถนนโลจิสติกของไทยต่างเชื่อมโยงเศรษฐกิจลุ่มน้ำโขงทั้งนั้น ผมคิดว่าส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่คุณไม่พูดถึงก็คือเงินบาท จริงๆเงินบาทมีอิทธิพลในเพื่อนบ้านเยอะพอสมควรนะเช่นในลาวและในกัมพูชานี่แหละ สำหรับผมก็เลยมองว่าไทยไม่ใช่แค่ใหญ่อย่างเดียวแต่เป็นทางผ่านที่สามารถที่จะควบคุมเส้นเลือดหลักทางเศรษฐกิจของภูมิภาคนี้ได้เลย ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็พูดเปรียบเทียบกับเวียดนามนะครับ โดยคนนี้ก็ให้ความเห็นว่าแต่ผมกลับมองว่าเวียดนามเป็นพี่ใหญ่อีกแบบนะเมื่อมองในสายตาที่เรามองจากกัมพูชาไป เวียดนามนะด้วยความที่มีประวัติศาสตร์ที่สามารถสู้แข่งขันกับอำนาจภายนอกแล้วก็มีภาพลักษณ์ที่เป็นพลังแข็งแกร่งมากๆผมมองอย่างนั้นนะว่าเวียดนามก็ทำได้ด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะความสัมพันธ์กับจีนสหรัฐและรัสเซีย แต่ว่าถ้าพูดถึงเทียบกับไทยหันมาเทียบกับไทยก็จะรู้สึกว่าเวียดนามก็จะรองกว่าไทยนิดหน่อยในทางความรู้สึกนะเวียดนามมีภาพลักษณ์เป็นนักสู้ผู้แข็งกร้าว มากกว่าที่จะเป็นพี่ใหญ่ที่ใจกว้างแบบไทยต่างจากไทยที่จะเน้นความประนีประนอมมากกว่า ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าเพราะไทยเนี่ยอยู่ในท่าทีที่เป็นมิตรกับเพื่อนบ้านในภูมิภาคมากกว่าด้วย คือแต่ละประเทศหรือแม้แต่ประเทศที่โตเร็วอย่างเวียดนามเขาก็จะมีความเป็นสไตล์ของตัวเองสักหน่อยคือก็จะไม่ได้มีความใจกว้างแบบที่ไทยทำให้กับเพื่อนบ้านข้างเคียงขนาดนั้นหรือว่าเปิดให้กับเพื่อนบ้านข้างเคียงคือผมก็มองในมุมมองของคนกัมพูชานี่แหละรู้สึกว่าไทยก็จะดูเป็นพี่ใหญ่ที่เข้าใจมากกว่า ทีนี้ดูความเห็นตอบกลับแยกย่อยนะครับที่พูดถึงไทยกับเวียดนามกันบ้างว่าทำไมบางคนถึงบอกว่าเวียดนามยังไม่ใช่พี่ใหญ่อยู่ดีนะครับทำไมไทยถึงเป็นพี่ใหญ่ได้มากกว่านะ ซึ่งคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆนะครับบางส่วนก็บอกว่าผมว่าไทยเนี่ยสมควรที่จะเป็นพี่ใหญ่จริงๆนะถึงจะมีเรื่องให้ติดปัญหากันบ้างแต่ว่าเวลาเรามีปัญหาจริงๆไทยมักจะยื่นมือเข้ามาช่วยก่อนประเทศอื่นอยู่เสมอนะ ที่สำคัญคือคนไทยส่วนใหญ่คือก็ไม่ได้มองเราแบบว่าจะต้องเป็นรองหรือว่าด้อยกว่าเพียงอย่างเดียวแต่ว่าประเทศอื่นๆในแถบนี้เขาก็ไม่ได้มองแบบเดียวกันกับสายตาคนไทยนะสิ ขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่าผมไม่ได้ชอบทุกอย่างที่ไทยทำหรอกโดยเฉพาะบางทีผมก็รู้สึกว่าไทยเนี่ยค่อนข้างจะเหนือเราจนเกินไป ยิ่งเจาะจงไปทีละเรื่องเนี่ยก็ค่อนข้างจะเหนือทิ้งห่างไปไกลเลย แต่ถ้าเรามองในแง่ของวัฒนธรรมภาษาและการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างใกล้ชิดกับไทยอันนี้เนี่ยรู้สึกว่าบริบทมันใกล้ชิดกับไทยมากกว่าและไทยก็ดูเป็นเหมือนคนที่เป็นเหมือนเราแต่ดันทำได้ดีกว่าความรู้สึกที่มีต่อความเป็นพี่ใหญ่ก็เลยรู้สึกไปทางไทยมากกว่าที่จะเป็นเวียดนามผมเองยังเรียนรู้ภาษาไทยจากซีรีส์ละครหรือว่าใน YouTube เองบอกตามตรงว่ามันพูดได้เร็วกว่าภาษาเวียดนามอีก ขณะที่บางคนนะครับก็โต้แย้งบอกว่าไม่จริงซะทีเดียวนะที่จะบอกว่าไทยเป็นพี่ใหญ่โดยธรรมชาติ แต่มันเป็นเพราะระบบและทุนนิยมที่เข้ามาครองตลาดในประเทศของเราต่างหากมันก็เลยรู้สึกในมุมมองนั้นคุณก็ต้องลองมองดูนะว่า มองไปทางไหนก็มีองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับความเป็นไทยเต็มไปหมดเลยก็เลยรู้สึกแบบนั้นมากกว่า คุณคิดว่าคนสิงคโปร์เขาจะคิดแบบนั้นไหมล่ะซึ่งถัดมาจากนั้นก็มีคนถกกันต่อนะครับว่าแล้วถ้าเป็นในมุมของประเทศที่พัฒนามากกว่าไทยเขาเชื่ออย่างนั้นไหมเขามองว่าไทยเป็นพี่ใหญ่ในภูมิภาคนี้หรือไม่นะครับซึ่งก็เป็นความเห็นของชาวกัมพูชานี่แหละ อย่างในความเห็นหนึ่งนะครับก็บอกว่าคุณต้องเข้าใจก่อนว่าการที่ไทยถูกมองว่าเป็นพี่ใหญ่โดยเฉพาะเอามาพูดถึงกันในโซเชียลว่าเป็นพี่ใหญ่เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการที่ไทยไปแต่งตั้งตัวเองว่าเป็นพี่ใหญ่นะ แต่เป็นเพราะบริบทที่คนในโซเชียลมีเดียในภูมิภาคนี้นะผลักให้ไทยไปอยู่ในจุดนั้นเองทั้งเศรษฐกิจวัฒนธรรมแล้วก็เรื่องของระหว่างประเทศ ไทยก็เลยดูเหมือนจะอยู่ตรงกลางของภูมิภาคนี้จริงๆจะไม่เรียกว่าพี่ใหญ่ก็คงจะแปลกนะในสำนวนการพูดถึงกันในโลกของโซเชียลคนก็เลยพูดกันติดปากว่านี่คือพี่ใหญ่ศูนย์กลางของภูมิภาค อย่างไรก็ตามนะครับในความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า ผมเห็นด้วยที่คุณบอกว่าการที่ไทยเติบโตมันทำให้ทุกอย่างพาไทยไปอยู่ตรงจุดนั้นเองในมุมมองของสายตาเพื่อนบ้าน อย่างเราเองก็รู้สึกว่าถ้าต่อรองอะไรก็ตามแต่นะถ้าเทียบกับเวียดนามแล้วไทยนี่เป็นอะไรที่คุยง่ายกว่าก็เลยดูมีอิทธิพลแบบนุ่มๆมากกว่าเข้าถึงได้ง่ายกว่าถ้าจะเทียบกับเวียดนาม ถ้าต้องมีพี่ใหญ่ผมเลือกอยู่ทางฝั่งไทยมากกว่านะ ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่าพูดตามตรงนะผมไม่มองว่าไทยเป็นพี่ใหญ่นะ ยิ่งถ้าเทียบกับมาเลเซีย คนมาเลเซียคงจะไม่ได้มองว่าไทยเป็นพี่ใหญ่หรอกแต่ต้องยอมรับว่าถ้าเป็นในบางด้านก็อาจจะใช่อย่างเช่นไอดอลตัวอย่างแบบอย่างทางด้านการท่องเที่ยวอันนี้พี่ใหญ่แน่นอนอยู่แล้วหนีไม่พ้นไทยประเทศไหนก็เอาไทยเป็นต้นแบบ ความสามารถในการดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกได้ดีมากๆอันนี้ก็ใช่ต้องยกให้ไทย แต่ผมคิดว่าในสายตาคนมาเลนะ คนมาเลก็จะเชื่อว่าตนเองมีจุดแข็งของตัวเองไม่แพ้ใครแน่นอน และก็เชื่อว่าตนเองก็นำในเรื่องของเศรษฐกิจฮาลาลซึ่งไทยก็ใหญ่ได้ไม่เท่าแน่ๆ แต่เราแค่มองในสายตาของเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างเคียงของไทยเท่านั้นและเราก็ไม่ได้พัฒนาเท่าไทยหรือมากกว่าเราก็เลยดูด้วยสายตามุมมองนี้แต่คนมาเลเขาจะไม่ได้เชื่ออย่างนั้นหรอก ขณะเดียวกันนะครับความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า สิงคโปร์คนสิงคโปร์นี่คือไม่ได้สนใจว่าใครจะเป็นพี่ใหญ่หรอกเพราะว่าเศรษฐกิจของพวกเขานั้นเติบโตมากที่สุดแล้ว ไม่ได้มองด้วยซ้ำว่าจะใหญ่ทางด้านไหนไม่ได้สนใจเลย ผมเชื่อว่าคนสิงคโปร์แค่สนใจว่าตัวเองนั้นเป็นศูนย์กลางการเงินระดับโลกไปแล้ว สิงคโปร์เป็นผู้นำอยู่ทางด้านนั้นส่วนไทยจะเป็นพี่ใหญ่ทางด้านไหนก็ปล่อยไปแล้วกัน ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็เปิดประเด็นมาในเรื่องของการที่ดูเจาะจงไปเรื่องของถนนเลยนะครับ คนนี้นะครับบอกว่า ถนนหลายสาย ถนนหลายชีวิตของอาเซียนเนี่ย มันต้องพาดผ่านไทยไปจริงๆคือผมเข้าใจได้ถ้าคุณจะบอกว่าคนสิงคโปร์คนมาเลอาจจะไม่เห็นภาพในมุมมองนี้ แต่ถ้าเป็นชีวิตของผู้คนมากมายประเทศอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงไทยที่อยู่รอบๆไทยบอกได้เลยว่ายังไงก็ยกให้ไทยเป็นพี่ใหญ่เป็นศูนย์กลาง ผมมองว่าไทยไม่ได้เป็นพี่ใหญ่เพราะพูดเองแต่ดูแค่ถนนก็รู้ว่ายังไงก็จะต้องผ่านไทย คือหลายคนน่ะอาจจะไม่เคยสังเกตว่าทำไมไทยถึงกลายเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ ทีนี้นะผมน่ะเคยลองเปิดแผนที่แล้วมองดูดีๆจะเห็นว่าเส้นทางคมนาคมจำนวนมาก ที่หล่อเลี้ยงทั้งภูมิภาคนี้มันจะมีจุดร่วมสำคัญก็คือประเทศไทย คือไม่ว่าจะมาจากตรงไหนนะจะมีจุดร่วมอยู่ที่ประเทศไทยเลย อย่างโครงข่าย GMS หรือว่าเขตเศรษฐกิจลุ่มน้ำโขงเรียกได้ว่ามันเป็นความร่วมมือระหว่าง6ประเทศถ้าคุณดูดีนะมันจะมีตั้งแต่ไทยลาวกัมพูชาพม่าเวียดนามรวมไปถึงจีนตอนใต้เป้าหมายก็คือต้องการจะเชื่อมทั้งหมดนี้ให้ได้ทั้งหมด ให้เป็นเส้นเลือดเดียวกันด้วยถนนที่เข้ามาเชื่อมและมองดูดีๆทุกอย่างมาเชื่อมลงตรงไทยเส้นเลือดนี้จะไปทางไหนไม่ได้มันต้องไหลผ่านลำตัวหลักก็คือไทยแลนด์นี่แหละ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีคนเห็นด้วยนะครับโดยคนที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่ามันก็ใช่นะกัมพูชาใช้เส้นทางนี้ขนส่งสินค้าออกทะเลไทยเพราะว่าท่าเรือตัวเองของเราเองเนี่ยมันยังเล็ก ไหนจะรถขนสินค้าจากกัมพูชาส่งออกสินค้าไปยังพื้นที่ของไทยเพื่อขึ้นเรือไปที่ญี่ปุ่นบ้างเกาหลียุโรปบ้าง ไทยก็เลยกลายเป็นปอดทะเลให้กับเพื่อนบ้านอันนี้หมายถึงว่าเปรียบเปยนะครับว่ามันเป็นปอดทะเลให้กับเพื่อนบ้านใช้หายใจในด้านของทางเศรษฐกิจ คือจะขึ้นเรือส่งไปตรงนั้นตรงนี้มาไทยเลยดีกว่า ซึ่งก็มีคนถามต่อนะครับว่า แล้วทำไมเส้นทางพวกนี้ต้องผ่านไทยคือเป็นที่อื่นไม่ได้เหรอคือจะเป็นตรงอื่นได้ไหมหรือเป็นกัมพูชาเองได้หรือเปล่า ซึ่งก็มีคนอธิบายไว้นะครับโดยคนที่เข้ามาตอบกลับนะก็บอกว่า ก่อนจะเป็นแบบไทยได้นะ หรือว่าเอากัมพูชาเป็นแบบไทยได้มันก็ได้อยู่หรอกแต่สิ่งที่ไทยทำได้ก็คือมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีนี่คือสิ่งที่เราติดเลย คุณทำได้ไหมล่ะเอาถนนกว้างๆมีมอเตอร์เวย์เยอะๆมีสะพานแข็งแรงขนส่งได้แบบเร็วๆเลยขับเร็วๆได้ คือเมืองไทยน่ะมีสิ่งเหล่านี้ครบทั้งหมด นั่นก็เลยทำให้พวกเขาเอื้อที่จะเป็นศูนย์กลางได้ด้วยถ้าคุณบอกว่าเป็นกัมพูชาได้ไหมมันก็ได้อยู่แต่มันไม่ได้ก็เพราะตรงนี้แหละ ความคิดเห็นถัดมาครับก็บอกว่า คุณต้องดูเรื่องของแหล่งผลิตสินค้าด้วยนะด้วยความที่ไทยมีแหล่งผลิตสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคด้วยอย่างโซนชลบุรีระยองสมุทรปราการคือเรียกได้ว่าเป็นแหล่งผลิตสินค้าเลยมันมีองค์ประกอบนี้ด้วยมันไม่ใช่ว่าจะมีแต่ถนนกว้างๆมอเตอร์เวย์เยอะๆอย่างเดียว และไหนจะท่าเรือขนส่งสินค้าที่ใหญ่ใช้คำว่าระดับโลกได้อย่างแหลมฉบัง สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ว่าจะไปมีได้โดยทันตาเห็นหรือในเร็ววันแล้วก็ทำให้เราเป็นศูนย์กลางได้แม้ว่าทำเลของเราดูแล้วมันก็อาจจะได้เหมือนกันแต่ดูแค่ทำเลอย่างเดียวมันไม่ได้สิ มันก็เลยกลายเป็นว่ายุคปัจจุบันเนี่ยถ้าจะเดินทางข้ามภูมิภาคนี้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด ก็ต้องมาผ่านทางไทย ความคิดเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า คือมันเป็นโลกแห่งภูมิรัฐศาสตร์พี่ใหญ่มันไม่ใช่แค่คนที่ควบคุมหรือไปมีอิทธิพลต่อประเทศที่เล็กกว่าอย่างเดียว แต่ต้องเป็นคนที่ประเทศอื่นๆเขาอยากจะพึ่ง อยากที่จะขอแบบว่าโอ้โหพึ่งหน่อยแล้วกันนะอะไรแบบนั้น และเมื่อเส้นเลือดทางเศรษฐกิจวิ่งผ่านตัวประเทศไทยทุกวันแบบนั้นน่ะ คือแทบจะไม่ต้องยกมืออะไรเลยคนเขาก็โหวตให้เป็นพี่ใหญ่อยู่แล้วให้เป็นตรงกลางอยู่แล้ว ระบบมันเลือกด้วยตัวเอง อย่างประเทศเพื่อนบ้านนี่ต้องพึ่งพาอาศัยไทยอยู่แล้วเพราะเรื่องของการค้าขาย ไทยก็มีโอกาสเพราะว่าเป็นตัวกลางในการเจรจาแก้ปัญหาให้แล้วก็มีการขับเคลื่อนไปทั้งภูมิภาค ดังนั้นบริบทบทบาทของไทยก็เลยได้ส่วนนี้ไปโดยปริยาย ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า ผมกลับมองว่าไทยไม่ได้เป็นศูนย์กลางเพราะคำขวัญหรือว่าอะไรที่เขาเรียกกันนะ แต่เป็นเพราะถนนจริงๆคนนี้เจาะจงไปเรื่องถนนเลย ผมมองว่าถนนนะสร้างทั้งเศรษฐกิจสายโยงใยกันทั้งเศรษฐกิจในภูมิภาคแล้วก็โอกาสให้มารวมกันอยู่ที่ตรงไทยผมก็เลยพบว่านี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ไทยเป็นตรงนี้ได้อย่างคู่ควรมากๆแต่ว่าที่ความเห็นถัดมานะครับเจ้าของความเห็นนี้เขาเจาะลึกลงไปในมุมมองที่ไทยเนี่ยเป็นผู้ดูแลพลังงานแบบเงียบๆแห่งภูมิภาคนี้ ทำไมถึงว่าอย่างนั้นพูดได้อย่างน่าสนใจมากเลยนะครับ เขาบอกว่าพลังงานที่มีอยู่ในทุกประเทศเนี่ย มันเป็นสิ่งที่จะต้องพึ่งพาไทยและไทยก็มีบทบาทมากกว่าที่คิดเอาไว้เยอะพอสมควรเลย จะพัฒนาอะไรก็ต้องใช้ไฟจะพัฒนาอะไรก็ต้องมีองค์ประกอบของน้ำมันมีก๊าซ ประเทศที่จัดการพลังงานได้ดีก็เลยเปรียบเสมือนเป็นประเทศที่ถือสวิตช์ของภูมิภาคเอาไว้ และในบ้านของเราเองและก็หลายๆประเทศข้างเคียงที่น่าสนใจก็คือ เราจะต้องหาผู้ช่วยซึ่งชื่อของประเทศไทยมักจะอยู่ในลิสต์แรกเมื่อพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามแต่ คุณดูตัวอย่างง่ายๆเลยนะไทยเนี่ยคือเป็นศูนย์กลางตั้งแต่โครงข่ายสายส่งไฟฟ้าที่เชื่อมกันหลายประเทศแล้วนี่คือตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัด ไทยอาจจะไม่ใช่ประเทศที่ผลิตไฟฟ้ามากที่สุดในอาเซียนนะแต่ไทยดันอยู่ตรงกลางของโครงข่ายที่เชื่อมต่อกันแบบนี้ผมจะยกตัวอย่างอย่างเส้นทางสำคัญอย่างลาวไทยมาเลเซีย โครงการนี้ก็มีชื่อเรียกนะคือลาวผลิตไฟฟ้าพลังน้ำส่งเข้าประเทศไทยไทยต่อไปยังมาเลเซีย หรือตัวอย่างคือลาวไทยกัมพูชาไทยก็เปรียบเสมือนเป็นสะพานพลังงานให้กับกัมพูชาโดยนำไฟฟ้าที่ไทยซื้อจากลาวบางส่วนก็ส่งต่อไปที่กัมพูชาด้วย คุณจะเห็นได้ว่าโมเดลนี้ไทยคือไม่ได้เป็นแค่ผู้ซื้อผู้ขายแล้วแต่เป็นฮับเลยเป็นเหมือนตรงกลางที่จะส่งต่อไปอีกที่หนึ่งตรงกลางเป็นฮับของการแลกเปลี่ยนไฟฟ้าระดับภูมิภาคอารมณ์คล้ายๆกับสถานีชาร์จไฟกลางแล้วค่อยส่งผ่านไปยังทุกประเทศที่ต้องการที่จะพึ่งพา ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่ามันมีอีกเรื่องหนึ่งนะมันไม่ใช่แค่เรื่องไฟฟ้าอย่างเดียวมันเรื่องของศูนย์กลางน้ำมันด้วยรวมไปถึงก๊าซ คือไทยด้วยความที่มีคลังน้ำมันขนาดใหญ่หลายแห่ง มีโรงกลั่นมาตรฐานสูงมีบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ มีเครือข่ายสถานีบริการน้ำมันในประเทศเพื่อนบ้านเยอะแยะ ดังนั้นน่ะเรื่องนี้ไทยก็เลยมีบทบาท ไทยไม่ใช่ประเทศที่ร่ำรวยน้ำมันแบบบรูไนหรืออินโดนะแต่ว่าพวกเขาดันเป็นผู้จัดการน้ำมันที่ดีเลยทีเดียว อันนี้ก็เปรียบเปรยนะครับว่าไทยไม่ใช่ผู้ร่ำรวยจากน้ำมันหรอกแต่เป็นผู้จัดการน้ำมันได้ดีประเทศหนึ่งเลยและเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทั้งหมดคือความเห็นของเพื่อนบ้านครับที่พูดถึงบริบทที่ไทยเป็นพี่ใหญ่มุมมองไหนบ้างท่านผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมมาแสดงความเห็นกันด้วยนะครับ ทั้งหมดคือการเล่าเรียบเรียงแปลในแบบของผมนะครับถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้นั่งเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆแบบนี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยไว้ด้วยเช่นเคยนะครับที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอแบบที่ผมใส่อยู่นะครับใส่สบายมากๆในช่วงอากาศร้อนๆนะครับไม่ได้อึดอัดอะไรเลย เป็นเสื้อยืดที่ใส่สบายมากครับดูที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอนะครับวันนี้